อุ้ยถ่ายคนอื่นค่ะ
เต้นตามนี้
ทำเอ่อทำหน้าทะเลนด้วย เออ ดีมาก
ก็ได้ค่ะร้องเพลงก่อนค่ะ
เต้นเต้นไหมเขาไม่จะเอาไปเป็นดารา
หนูไปทำงาน
เอาไปทำไม
ไปทำงานส่งครูกัน
เดี๋ยวมองตึกนะไม่มองคน
จัดมา
เต้นต่อ
สวยค่ะ
หนึ่งสองสาม
จบ
ไป